รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
คชาภา Alright คชาภากูจะตามไปดู อยู่ที่ไหนก็จะบินไปสู่เรื่องราวความเป็นจริงกูจะ easy to ไกลไกลแค่ไหนก็จะพาไปดูเพียงแค่ศรัทธา พวกเราก็กลับมาเปิดประวัติของพุทธดังปรัชญาให้ความเชื่อหลังแล้วมาให้ประจักษ์ตา คชาภาพาไปดูเหนือใต้ออกตกก็จะพาไปดูใกล้ไกลแค่ไหนก็จะบินไปดูคชาภาพาไปดู
สนับสนุนโดยสายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้
ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเทพเจ้าโชคลาภองค์เดียวกัน
วันนี้มาถึงเมืองของท้าวเวสสุวรรณเป็นเมืองแห่งยักษ์ครับจุดที่เราอยู่ตรงนี้ เขาบอกองค์นี้แหละคือองค์แรกเวลามาขอให้มาขอที่องค์นี้คือองค์แรก
เอาตรงๆนะคะก็คือได้โชคจากท่านเราสัญญากับท่านว่าเราจะนำเงินมาทำบุญที่นี่
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่คชาภาพาไปดูครับวันนี้แน่นอนเราอยู่ที่สมุทรสงคราม
ใช่อัมพวานั่นแหละแม่
อัมพวาง่ายๆเลย
อืม
โรงแรมที่เราอยู่ถือว่าโอ้โหอยากให้คุณมีโอกาสได้มากันจริงๆนะฮะ
ค่ะ ใช่
สดชื่นสดใสแล้วแบบว่าทุกสิ่งทุกอย่าง เกิดจากแบบว่าความตั้งใจที่จะสร้างโรงแรมนี้ขึ้นมาจริง
รวมถึงธรรมชาติรอบด้านอุดมสมบูรณ์มากไม่ว่าจะผ่านเหตุการณ์โควิดเหตุการณ์ต่างๆโควิดผ่านมาแต่ว่าที่นี่เขาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่ที่เป็นแลนด์มาร์คของอัมพวาแม่
ถูกต้อง เราวันนี้จะขอย้อนรอยประวัติศาสตร์เปิดตำนานนักรบไทย
ค่ะ
ค่ายบางกุ้ง
ค่ะ
แขกรับเชิญของเราในวันนี้
เป็นพระเอก number one นะน้องนะ
เพราะเรตติ้ง
6แม่มันไม่มีมานานแล้วนะเรตติ้ง6เนี่ย
5 6
ใช่
นะฮะพระเอกดงพญาเย็นฮะขอต้อนรับอีกครั้งคุณพลอยชลวิทย์ครับ
สวัสดีค่ะคุณพลอย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เห็นบอกว่าตัวคุณเองเนี่ยจากที่แบบไม่ค่อยเชื่ออะไรเลยเอาตรงๆ
โอ้โหแต่ละ
ครับ
ไปถ่ายดงพญาเย็นครั้งนี้ก็เจออะไรแปลกๆ
เจอแปลกเยอะครับ
อย่างเช่นอะไรบ้างพลอยจากที่เป็นแปลก
ใช่ ก็อย่างเช่นเราเล่นอยู่ในฉากอยู่แล้วเราก็ได้ยินเสียงคำว่าคัด แต่ไม่ใช่จากผู้กำกับแล้วก็ไม่มีคนในกองพูด
เราได้ยินขึ้นมา
เราได้ยินขึ้นมาเราก็หยุดเล่นแล้วก็ขึ้นมาแต่ผู้กำกับสั่งผ่านบอมาบอกว่าพลอยจะลุกทำไมยังไม่ทันสั่งคัดเลย
ซึ่งเขาบอกครั้งที่แล้วเขามาร่วมรายการกับเราไปวัดราหู
ใช่
ครับ
ค่ะ
ไปราหูปรากฏดวงของเขาเนี่ย
อืม
กลับไปก็ดีขึ้น
โอ้โหดีมากงานติดต่อมาเยอะมากครับ
จริงแต่วันนี้เอาตรงๆตัวเองแทบจะยังไม่เคยมาเลย
เออ ค่ะแม่
ไม่เคยมามูเตลูที่อัมพวา
ใช่
ท่านผู้ชมฮะเขาบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ความลี้ลับทั้งโบสถ์ปรกโพ ทั้งหลวงพ่อนินมณีทั้งนางไม้เจ้าจอม
ค่ะ อืม
บอกเลยวันนี้ทั้งหมดเราได้ยินแต่เป็นเรื่องเล่า
อืม
ว่ามาที่อัมพวาจะต้องไปหมู่ที่ไหนเอาอย่างนี้ดีกว่าเราเข้าไปคุยกับเขาข้างใน
ค่ะ อ่ะ
ลองถามซิว่ามาถึงที่นี่แล้วอะ
ต้องไปหมู่ที่ไหน
ต้องไปหมู่ที่ไหนอ่ะไป
ครับ
อ่ะตามมาเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีค่รับ
สวัสดีค่ะคุณพี เชิญนั่งค่ะ
คุณพี่เป็นคนที่นี่
ไม่ใช่ครับแต่ว่ามาอยู่ที่นี่
เป็นคนที่จังหวัด
กรุงเทพค่ะ
เอาเป็นคนกรุงเทพ
ใช่
พี่แขกฮะเป็นคนกรุงเทพแต่เหมือนว่าดวงอ่ะจะต้องมาอยู่มาทำงานที่อัมพวา
ใช่ครับ
เหตุการณ์มันเป็นยังไงฮะ
เล่าสิคุณพี่
จริงๆแล้วมาสมัครไม่ได้มาคิดว่าจะทำงานที่นี่เลย
อ่า
แต่จริงๆมันเป็นเรื่องมูไหมก็มีส่วนเพราะที่เนี่ยถ้าเกิดเมื่อคืนคุณพระคุณจะเห็นว่ามีศาลอยู่เนาะ
อ่าฮะ
มีคนคนหนึ่งบอกว่า พี่มีความผูกพันอยู่ที่นี่
เออ
ศาลเจ้าที่เหรอ
ใช่ครับ50 กว่าคนคนสมัคร
มาสมัคร
ใช่วันแรกมานี้ไม่คิดเลยว่าจะได้ แล้วเราก็กลับบ้านไปประมาณ 2-3 อาทิตย์ เราก็บอกไม่ได้สนใจอะไรจนกระทั่งวันหนึ่งรับโทรศัพท์ มีคนบอกว่าเฮ้ยคุณได้ที่นี่นะ
เออ
ปรากฏว่าคุณก็เลยเชื่อว่าเฮ้ยที่อัมพวาเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะเหลือเกิน
เยอะมากค่ะเนื่องจากเป็นพื้นที่เก่าเราต้องพูดคำนี้ก่อนเนาะ
เออ
แล้วก็มีหลักๆที่ทุกคนจะทราบกันดีก็จะมี วัดจุฬามณี
อ่ะอันนี้แหละ
แล้วก็จะมีค่ายจีนบางกุ้ง
ค่ะไปสิไปสิ
แล้วโบสถ์มหาอุดล่ะฮะ
โบสถ์มหาอุดเนี่ยจะอยู่ที่ค่ายจีนบางกุ้งของเรานะครับ
เออ
ทำไมเขาต้องไปโบสถ์นี้กันครับ
เนื่องจากเป็นโบสถ์มหาอุดนะครับมีความเชื่ออยู่ว่าไม่ว่าคุณจะดวงตกโชคร้ายโดนของแค่เดินผ่านเข้าไป
โบสถ์
ในโบสถ์พระอุโบสถคือหลุดหมดเลย
ในโบสถ์
เหรอพี่
ของที่โดนเล่นใส่หรืออะไรอย่างเงี้ยหลุดหมดเลย
ใช่ครับ หมดเลยครับหลุดหมดเลย
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
แต่มีคนบอกเหลือเกินว่าถ้าสมมติทำตามคชาภาพาไปดูจะต้องมามูที่นี่
ใช่
ถ้าคุณดวงไม่ดีอยู่อันนี้คุณ confirm เลย
confirm ครับ
เป็นครั้งแรกที่จะไปคุณเคยไปยัง
ยังไม่เคยไปค่ะแม่
พลอยเคยไปป่ะ
ยังครับเห็นแต่ภาพ
เห็นแต่ภาพเพราะฉะนั้นจากที่โรงแรมไปกี่กิโลฮะ
ครับ
6 กิโลครับผม
6 โลเองนิดเดียวเองแม่
6 กิโลเอง ใกล้ๆเองนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับ
อ่า ขอบคุณพี่แขกค่
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วเราไปร่วมดูพร้อมๆกันฮะ
ะ ไปค่ะ
ณทรีธาราอัมพวาแห่งนี้อยู่ไม่ไกลจากวัดบางกุ้งมากนักทำให้หลายคนของที่นี่ได้สัมผัสกับตำนานความศักดิ์สิทธิ์ของวัดเก่าแก่ที่ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาอย่างโบสถ์ปรกโพ
โบสถ์โพหลังนี้ก็ความพิเศษก็จะโดดเด่นอยู่ที่ต้นไม้ นะครับ ที่ว่าเป็นโบสถ์อันซีนหนึ่งเดียวในโลกที่ว่าไม่มีที่ไหนเขาเหมือน
โบสถ์ปรกโพ โบสถ์ของวัดที่มีต้นไม้ใหญ่ปกคลุมอยู่มากถึง4ชนิดด้วยกันได้แก่ต้นโพต้นไทรต้นไกรและต้นกราก ชื่อกันว่าโบสถ์แห่งนี้เป็นโบสถ์มหาอุดที่มีการลงคาถาอาคมเพื่อพรางตาจากศัตรูผู้คิดร้ายที่หวังจะทำลายโบราณสถานสำคัญแห่งนี้ และร่ำลือกันว่าหากใครดวงไม่ดีหรือโดนคุณไสยมาหากว่าได้เข้าไปณอุโบสถหลังนี้แล้วก็จะหายในทันใด ภายในโบสถ์ปรกโพประดิษฐานหลวงพ่อนินมณีพระพุทธรูปขนาดใหญ่สมัยอยุธยาตอนปลายสลักจากหินทรายแดงแสดงปางมารวิชัยซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดบางกุ้งเป็นที่เคารพของชาวบ้านและนักท่องเที่ยวมากมายที่แห่กันมากราบไหว้ขอพรกันอย่างไม่ขาดสาย เนื่องจากเชื่อว่าหากใครดวงตกดวงไม่ดีหรือถูกมนต์ดำถ้าหากได้มาที่นี่เมื่อกลับไปจะโชคดีนั่นเอง
วัดบางกุ้งเนี้ย เป็นวัดที่สร้างมาตั้งแต่ในสมัยของต้นกรุงศรีอยุธยา แต่ก่อนที่ว่าจะมาสร้างวัดเนี่ยเขาได้มีการสร้างพระเอาไว้ก่อน เพราะว่าพระองค์เนี้ย หลวงในอดีตเขาเรียกว่าหลวงพ่อดำ เป็นพระที่สร้างมาในสมัยของปลายสุโขทัยแต่มาสร้างวัดเอาในต้นกรุงศรีอยุธยาแต่ว่าวัดเนี้ยพอหมดสิ้นเจ็ดสมภารไปแล้วเขาปล่อยให้เป็นวัดร้างจนกระทั่งว่าสถานที่ตรงนี้เป็นค่ายทหารเรือที่มีชื่อปรากฏอยู่ในพงศาวดารในสมัยขององค์สมเด็จพระเจ้าเอกทัตแต่เมื่อเรามาสูญเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง เมื่อในปีพ.ศ. 2310 ค่ายตรงนี้ก็เลยเป็นค่ายร้าง
ตามประวัติกล่าวว่าพ.ศ. 2308 กองทัพพม่าได้ยกเข้ามาตีกรุงศรีอยุธยาสมเด็จพระเจ้าเอกทัตจึงรับสั่งให้ตั้งค่ายบางกุ้งขึ้นแต่ก็ไม่สามารถต้านทานทัพของพม่าได้ หลังจากกรุงศรีอยุธยาแตกค่ายบางกุ้งก็ตกอยู่ในสภาพที่เป็นค่ายร้าง แม้เวลาจะผ่านมาเนิ่นนานกว่า200 ปีเรื่องเล่าก็ยังคงอยู่ชาวบ้านแถวนี้เล่ากันว่าในเวลากลางคืนมักจะได้ยินเสียงฝีเท้าม้าคนโห่ร้องเสียงดาบสู้รบกันราวกับว่าสงครามนี้ไม่มีวันสิ้นสุด
ไอ้ที่มันฟันดาบกันเนี่ยเคยได้ยินไม่เห็นตัวนะได้ยินแต่เสียง ศาสตราวุธมันพบกันน่ะ มิดดาบอะไรพวกนี้มันปะทะกันนะครับ
เชื่อกันว่าวิญญาณของนักรบไทยผู้กล้าหาญเหล่านี้ยังคงสิงสถิตอยู่ในหุ่นจำลองที่ทางวัดสร้างขึ้นเพื่อให้ช่วยปกปักรักษาดินแดนไทยและไม่ให้ละทิ้งหน้าที่เพื่อชาติอันเป็นที่รัก
เนี่ยตรงเนี้ยที่ยังไม่ได้ทำพื้นเนี่ยหน้าห้องน้ำเนี่ยนักมวยไปชกกันเป็นวงเลยเขาบอกโอ้โหเฮ้ย ที่นี่ก็ฝึกมวยกันกลางแดดอย่างนี้เลยเลยวะพอเขาไปไหว้หลวงพ่อพอออกมาอ้าวเฮ้ยใครมาจับนักมวยมาเข้าแถวหมดแล้วอันนี้คนที่เขามาที่โบสถ์นะครับ ที่เขามาประสบเขามาเห็นกัน
ในการสู้รบครั้งนั้นนอกจากจะมีเหล่านักรบชายผู้กล้าแล้วยังปรากฏชื่อสตรีนางหนึ่งนามว่าองค์หญิงมณฑาทิพย์ องค์หญิงที่แต่งองค์เป็นชายฝึกอาวุธเรียนศิลปะการต่อสู้ ตลอดจนเวทมนต์คาถาวิชาอาคมยากจะหาผู้ใดเสมอเหมือน และได้เข้าร่วมรบนำมาซึ่งชัยชนะในศึกครั้งนั้นด้วย เมื่อสิ้นอายุไขเชื่อกันว่าดวงวิญญาณขององค์หญิงมณฑาทิพย์ยังคงผูกพันกับวัดบางกุ้งและยังคงวนเวียนอยู่ที่ศาลคอยแผ่บารมีให้ความช่วยเหลือผู้ทุกข์ร้อนที่มาขอพึ่งพา
ครั้งแรกเลยนะขอให้ได้บรรจุ สอบได้บรรจุ แล้วก็ไปบรรจุที่จันทร์ ไปบรรจุที่จันทร์ก็อยู่ได้2 ปี ก็มาที่เนี่ยแล้วก็มาขอให้ได้ย้ายกลับมา ก็ย้ายกลับมาที่เมืองกาญที่เก่า สำเร็จค่ะแล้วอีกครั้งหนึ่งอันนี้เขาก็จะย้ายอีกคือจะย้ายไปสาขาที่กาญนี่แหละแต่ว่าอาจจะไปไซโยกหรือไป บ่อพลอยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าลูกสาวก็ ขอให้ได้อยู่ที่เก่า อาทิตย์ที่แล้วนี่เอง <laughs> ได้อยู่ที่เก่า3 ครั้งสำเร็จหมดเลย
ส่วนใหญ่ก็จะมาขอโชคขอลาภ นะหน้าที่การงาน แล้วก็การค้าขายแล้วก็ขอบุตร แต่ขอบุตรนี้จะขอบอกก่อนนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะต้องพร้อมใจกันทั้งสามีและภรรยามาขอด้วยกัน
หลายต่อหลายครั้งที่ชาวบ้านได้ยินเสียงและเห็นวิญญาณหญิงสาวผมยาวใส่ชุดไทยเดินวนเวียนเข้าไปกราบไหว้พระที่อยู่ภายในโบสถ์
รูปร่างเหมือนคนธรรมดานะครับแต่ผมยาวคนแถวนี้ก็มีบางคนเท่านั้นที่เห็นนะครับพวกชะตาไม่ตรงกันก็ไม่เห็นอยู่ดีเพราะท่านเดินอยู่หน้าศาลนะครับ แต่งชุดสีขาว
วันนี้มาถึงเมืองของท้าวเวสสุวรรณเป็นเมืองแห่งยักษ์ครับจุดที่เราอยู่ตรงนี้
เอาตรงๆนะคะก็คือได้โชคจากท่านเราสัญญากับท่านว่าเราจะนำเงินมาทำบุญที่นี่
สนับสนุนโดยสายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้